ความลับของนาคราช ในค่ำคืนอันโหดร้าย พายุโหมกระหน่ำในทะเลคลั่ง เรือใหญ่ของพ่อค้าอับปางลง ผู้คนจมน้ำตายเป็นจำนวนมาก ชายคนหนึ่ง รอดชีวิตมาได้ ไปถึงท่ากระทำพิยะ เขาเปลือยกายเที่ยวขออาหารจากชาวบ้าน ผู้คนสำคัญคิดผิดว่าเขาสันโดษอย่างยิ่ง มีคุณธรรมสูง จึงให้อาหารด้วยความเคารพ ช่วยสร้างอาสมให้อยู่ ชายผู้นี้อาศัยอยู่ที่นั่นจนมีนามปรากฏโด่งดังว่า กระทำพิยะอาเจลก แปลว่าคนแก้ผ้าที่ท่ากระทำพิยะ นอกจากคนทั้งหลายแล้ว แม้แต่นาคและครุฑก็มาหาเขา เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนักพรตผู้มีศีลธรรม วันหนึ่ง เมื่อครุฑมาหา หลังจากพูดคุยเรื่องอื่นได้พอสมควรแล้ว ก็กล่าวขึ้นว่า ญาติของผม เวลาไปจับนาคมักจะตาย เพราะไม่รู้วิธี ท่านช่วยถามความลับในการจับนาคให้ด้วยเถิด อเจลกรับคำ ด้วยหวังจะประจบพญาครุฑ เมื่อนาคมาหาจึงแอบลอบถามว่า นาคมีข้อลี้ลับอย่างใด จึงทำให้ครุฑจมน้ำตายเสียมากมาย พญานาคตอบว่า เรื่องนี้เป็นความลับสุดยอดของพวกกระผม ถ้าพูดออกไปแล้ว จะนำความพินาศมาสู่เหล่านาคมากมาย หาประมาณมิได้ แต่กระนั้น อเจลกชั่วก็ไม่เลิกรา พยายามถามทุกครั้งที่นาคมาหา ในที่สุดนาคก็บอกความลับให้ด้วยความไว้ใจผู้มีศีล พวกกระผมกลืนก้อนหินก้อนใหญ่ๆไว้ให้ตัวหนัก เมื่อพญาครุฑมาจับ พวกกระผมก็จะทำเป็นยื่นหน้าออกไป แยกเขี้ยวคอยจะขบพญาครุฑ พวกครุฑไม่รู้ จึงจับศีรษะของพวกกระผมไว้ เมื่อพยายามจะฉุดก็ฉุดไม่ไหว เพราะหนักอึ้ง ขณะนั้นเอง พวกกระผมก็ใช้หางตีน้ำให้กระจายเป็นคลื่นขึ้น ท่วมพวกครุฑตาย เพราะฉะนั้น ถ้าจะจับพวกกระผมให้อยู่ ควรจับที่หาง ให้ศีรษะห้อยลง เพื่อให้สำรอกก้อนหินที่กลืนไว้ออกมา จะทำให้ตัวเบา แล้วฆ่าพวกกระผมไปได้โดยง่าย เมื่อพญาครุฑได้ทราบความลับของนาค จากชีเปลือยแล้ว ก็ออกไปจับพญานาค เมื่อถูกจับ พญานาคก็คร่ำครวญว่า เรานำทุกข์มาให้ตนเองแท้ๆ เพราะภัยย่อมมาสู่คนไร้ปัญญา ชอบพูดพล่อย ไม่ปกปิดคุณพิเศษของตน ไม่สำรวมกาย วาจา ขาดการพิจารณา เราถูกจับได้เพราะวาจาของเราเอง ผู้ใดบอกความลับของตนแก่ผู้ที่ไม่สามารถรักษาความลับได้ ภัยย่อมมาถึงผู้บอกนั้น และไม่ควรบอกความลับกับมิตรเทียม ถึงแม้จะเป็นมิตรแท้ แต่โง่เขลา หรือต่อให้มีปัญญา ถ้าเห็นว่าไม่มีประโยชน์ ก็ไม่ควรบอก เราคิดว่าชีเปลือยเป็นสมณะ จึงบอกแก่มัน ด้วยสำคัญผิดคิดว่ามันเป็นคนดี เรามันโง่จึงต้องพบกับภัย ข้าแต่พญาครุฑ ข้าพเจ้าขอยึดเอาท่านเป็นที่พึ่งด้วย พญาครุฑฟังพญานาคคร่ำครวญ แล้วติเตียนว่า นาคเอ่ย ท่านบอกความลับกับชีเปลือยด้วยตัวท่านเอง แล้วท่านจะคร่ำครวญเอากับใครเล่า ในบรรดาเราสามคน คือท่าน ข้าพเจ้า และชีเปลือย ใครควรจะถูกติเตียน ตามความเห็นของข้าพเจ้า ท่านนั่นแหละ ควรถูกติเตียนยิ่งกว่าคนอื่น ลองนึกดูเถิดว่า ท่านถูกครุฑจับเพราะอะไร พญานาคตอบว่า ชีเปลือยนั้น เป็นผู้ที่เราเชิดชูแล้วว่าเป็นสมณะ เป็นที่รักของเรา เราจึงบอกความลับแก่มัน พญาครุฑเตือนว่า สัตว์ผู้ไม่ตาย ไม่มีในแผ่นดิน ปัญญาก็มีอยู่ ไม่ควรตำหนิผู้อื่น เกี่ยวกับเรื่องชีวิตของตน คนในโลกนี้ ย่อมได้บรรลุความดี ที่ตนยังไม่ได้ เพราะสัจจะ ธรรมะ ปัญญา และธรรมะ มารดาบิดาเป็นยอดแห่งพงศ์พันธุ์ คนที่สามคือใครเล่า ที่จะมีความเอ็นดูเสมอด้วยมารดาบิดา คนฉลาดเมื่อรู้ว่ามนจะแตก ก็ไม่ควรแพร่งพรายความลับแก่ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นมารดา บิดา พี่ชาย น้องสาว พี่สาว น้องสาวผู้ร่วมมารดาบิดาเดียวกัน สหาย และญาติพี่น้องฝ่ายเดียวกับตน หรือแม้แต่ภรรยาและบุตรธิดา ก็ควรจะรักษาความลับไว้เหมือนรักษาขุมทรัพย์ เพราะถ้าความลับรั่วไหลไปถึงคนอื่นแล้วไม่ดีเลย คนฉลาดไม่ควรบอกความลับแก่ผู้หญิง ผู้เป็นศัตรู ผู้มุ่งสินบน ผู้มุ่งล้วงความลับ เมื่อเขารู้ความลับแล้ว เขาก็จะมาตะคอกขู่เข็นเอาทีหลังได้ คนที่มีความลับต้องไม่พูดพล่อย และต้องมั่นคงในประโยชน์ของตน เมื่อพญาครุฑกล่าวสั่งสอนแล้ว นาคจึงกล่าวว่า ชีเปลือย ละเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือน ศีรษะโล้น เที่ยวไปเพื่อหากินโดยแท้ เราบอกความลับแก่ชีเปลือย เราจึงพลาดเสียแล้ว บุคคลผู้ละตัณหากามารมณ์แล้ว ประพฤติตนเป็นนักบวช ทำอย่างไรมีศีลอย่างไร มีวัตรอย่างไร จึงจะได้ชื่อว่า สมณะผู้ลอยบาปแล้ว เขาทำอย่างไร จึงถึงฐานะอันเลิศ พญาครุฑตอบว่า บุคคลนั้น ละตัณหากามารมณ์แล้ว ประพฤติตนเป็นนักบวช ต้องประกอบด้วยหิริ คือความขยงต่อบาป ตีติกขา คือความอดกลั้นต่อสิ่งยั่วยวน ธรรมะ คือการฝึกตน ขันติ ความอดทน อักโกธนะ ความไม่โกรธ ละวาจาส่อเสียดได้ จึงชื่อว่าสมณะ สมณะผู้ทำอย่างนี้ ย่อมเข้าถึงสุคติสวรรค์ นาคราชฟังแล้ว เห็นว่าพญาครุฑเป็นผู้รู้ธรรม และมีธรรม จึงอ้อนวอนขอชีวิต พญาครุฑกล่าวตอบว่า ดูก่อนนาคผู้ลิ้นชั่ว เอาเถิดวันนี้ เราจะทำให้ท่านพ้นจากความตายก่อน เราจะให้ชีวิตท่าน พญาครุฑร่อนลงยังพื้นดิน วางนาคราชลง พลางปลอบใจว่า วันนี้ท่านพ้นจากภัยทั้งปวงแล้ว เป็นผู้ได้รับการคุ้มครองจากเรา ทั้งทางบกและทางน้ำ เราเป็นที่พึ่งของท่าน ต่อมา พญาครุฑคิดจะทดลองนาคราช จึงไปยังนาคพิภพ พญานาคเห็นสำคัญว่า พญาครุฑจะมาจับ จึงแผ่พังพาน ครุฑเห็นดังนั้นจึงกล่าวว่า ท่านแยกเขี้ยวจะขบเรา ดังว่าเราเป็นศัตรู ภัยของท่านจักมาแต่ไหนกัน พญานาคตอบว่า ในศัตรู บุคคลควรสงสัยไว้ก่อน แม้ในมิตรก็ไม่ควรวางใจเกินไป บางทีภัยเกิดขึ้นจากบุคคล ซึ่งเข้าใจว่าหาภัยมิได้ แม้มิตรก็อาจกลับมาปลิดชีวิตได้ จะพึงวางใจในบุคคลที่เคยทะเลาะกันมาได้อย่างไร ผู้ใดระมัดระวังเตรียมตัวอยู่เป็นนิจ ผู้นั้นย่อมไม่ทำตนคุ้นเคยกับศัตรูของตน ควรให้ผู้อื่นวางใจในตน แต่ตนเองไม่วางใจเขา อันหนึ่ง ถึงผู้อื่นจะไม่ระแวงตน แต่ตนควรระแวงเขา วินยูชนควรพยายามโดยที่ฝ่ายปรปักษ์ไม่รู้ จอมสัตว์ทั้งสองสนทนากัน แล้วต่างพอใจในอัธยาศัยของกันและกัน จากนั้นจึงพากันไปยังอาสมของชีเปลือย พญาครุฑคิดว่า นาคราชคงไม่ไว้ชีวิตชีเปลือยแน่นอน เราก็จะไม่ไหว้มันผู้ทุศีล คิดดังนั้นแล้ว จึงยืนอยู่ภายนอก ให้พญานาคเข้าไปเพียงลำพัง พญานาคเข้าไปหาชีเปลือยแล้วกล่าวว่า ชีเปลือยผู้ทุศีล เราคงไม่เป็นที่รักที่พอใจของท่านเป็นแน่แท้ ท่านจึงจงใจทำลายเรา โดยบอกความลับแก่พญาครุฑ ชีเปลือยตอบว่า เรารักพญาครุฑมากกว่าท่าน จึงทำไปเช่นนั้น นาคราชกล่าวว่า บรรพชิตไม่ควรถือสิ่งนี้เป็นที่รักของเรา สิ่งนี้ไม่เป็นที่รักของเรา ท่านเป็นผู้ไม่มีสำรวมไม่เป็นอริยะ แต่แสร้งทำว่าเป็น ท่านมิใช่คนประเสริฐ ได้ประพฤติบาปทุจริตไว้มาก จากนั้น นาคราชจึงได้สาปแช่งชีเปลือยว่า เจ้าคนเลวทราม เจ้าประทุษร้ายมิตรผู้ไม่ประทุษร้าย นับเป็นคนส่อเสียด ดังนั้น ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอศีรษะของเจ้าจงแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง สิ้นคำสาปแช่ง ศีรษะของชีเปลือย ก็แตกเป็นเจ็ดเสี่ยง เสียชีวิตอยู่ณที่นั้นเอง